แน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณเรามาเริ่มกันเดือนมีนา จันทร์นะคะจันทร์อยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงจับหลักได้แต่ต้องมาดูคู่และบุตรบริวารมีเกณฑ์ที่จะเข้าและหลงไปอยู่ในอิทธิพลมัวเมาชู้สาวได้หมดถึงเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลสนใจด้วยเพราะเราจะยุ่งกับงานจนไม่ได้ใส่ใจกับตรงนี้ควรไหว้แม่ธรณีศาลหลักเมืองคิดให้ดีมีตัดสินมีติดสินบาทค่าสินบนควรแก้ให้เรียบร้อยทีนี้เขาบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยป้าดูมาเนี่ยในปีฉลูเนี่ยเรื่องงานดีเรื่องความรักมีคนแอบลอกได้งานจากการที่คนนี้แอบชอบเราคือดีแต่นี้ก็มาตกอยู่ตรงที่ว่าคู่กับบริวารบริวารคือลูกน้องได้ลูกได้แต่นี้ไอ้บริวารเราลูกน้องก็ยังไกลก็ดูลูกในการที่จะไปอยู่ในมัวเมาครั้งที่แล้วป้ากลัวว่าให้ระวังลูกจะหนีตามอะไรในก็ดูให้เพราะตอนนี้หนูงานเยอะไงงานหนูเข้าเยอะหนูก็จะละเลยในสิ่งนี้นะควรไหว้แม่ธรณีและศาลหลักเมืองคิดให้ดีด้วยว่ามีติดสินบาทค่าสินบนอะไรควรแก้ให้เรียบร้อยนี่มันคือข้อพิเศษนะลูกนะแม่ธรณีคือให้เขาดูแลไงธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟนะแม่ธรณีเนี่ยคือไหว้ถ้าหนูไม่ได้ไปแม่ธรณีบีบมวยผมก็ไหว้กลางแจ้งที่บ้านเราให้เขาปกปักรักษาบุตรบริวารไม่ให้หลงผิดหลงทางหรือถ้าหลงผิดหลงทางใดๆก็ให้เรารู้อะแม่ธรณีนี่คือคุมนะ คุมหมดนะลูกธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟแม่ธรณีเนี่ยคือดินเนี่ยมีหมดดินน้ำลมไฟโชคลาภมีมาพอดูเลยนะแต่พอได้มาก็ต้องใช้กับบุตรบริวารเห็นไหมไปเน้นบุตรบริวารเพราะฉะนั้นต้องควรดูบุตรบริวารให้ดีการเงินก็เหมือนกันมีเข้ามาแต่ก็ต้องมาใช้จ่ายกับบุตรบริวารเหมือนกันคือถ้าคุณได้ถูกหวยหรืออะไรคุณก็ต้องได้ใช้กับตรงนี้นะโชคลาภนะการงานยังดีอยู่ต้องดูแล เนี่ยพูดอยู่เนี้ยบริหารลูกน้องบริวารด้วยมีเกณฑ์บริวารโยกย้ายมีมิตรคอยเสียบเห็นไหมคนวันจันทร์บ้านจะบอกว่ามิตรคอยนินทาว่าร้ายไม่ใส่ใจแต่เราเนี่ยจะต้องเอาใจกับบริวารด้วยเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีโยกย้ายเนี่ยคือมันจะไปหามิตรไปหาคู่แข่งเรานึกออกไหมความรักมีคนแอบรักแอบชอบอยู่น่าจะเป็นนายหรือคนสูงกว่าก็ยังแอบรักแอบชอบตรงนี้เราก็บริหารลูกในเมื่อมันเป็นดวงของคนที่มีคนแอบรักแอบชอบเราต้องบริหารตรงนี้ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคู่ครองคอยจะปิดจนถึงมีกิ๊กอีกความเดิมอันนี้ก็ยังพูดความเดิมอยู่เพราะเรามีเสน่ห์เราก็คือนี่ไงป้าถึงบอกให้เรื่องชู้สาวได้หมดเนี่ยให้ดูคู่ครองบริวารเพราะเราไปหนักงานเลยเราก็ละเลยในเรื่องของการสนใจในครอบครัวนะลูกนะศัตรูการเงินการใช้เงินศัตรูคือการเงินคือเงินใช้เงินอ่ะคืออาจจะใช้ไม่เป็นประโยชน์เท่าที่ควรให้ระวังการใช้เงินศัตรูนะลูกโรคภัยชายปวดหลังเอวขาคอหญิงมดลูกเหมือนกับการปวดท้องเมนนะลูกอุบัติเหตุ รถชนกระแทกล้มกระแทกกระดูกหักเราและบริวารมีสิทธิ์เกิดด้วยบริวารเพราะป้าจะเน้นเรื่องบริวารนะลูกเนาะวันดีวันพฤหัสนำข่าวสารมาให้วันพุธเป็นงานไม่ดีอาทิตย์กับศุกร์เลขสวย5ไม่สวย8 7สีสวยชัดเจนสดสดสีชัดเจนไปเลยไม่สวยเทาหรือสีอมอมอมควันบุหรี่อมอมเนี่ยสีอมอมอ่ะนะ ควรใส่ใจกับบุตรและคู่บริหารดูแลบริวารป้าก็บอกแล้วไงควรไปไหว้ศาลหลักเมืองกับแม่ธรณีแต่ที่สำคัญคือแม่ธรณี นะลูกผู้ชายที่เกิดวันจันทร์จะปวดหลังเอวขาคอแต่คนชายวันจันทร์เนี่ยยิ่งต้องดูแลบริวารให้ดูดีเลยต้องบริวารเลยต้องเอาให้อยู่เลยนะส่วนหญิงเนี่ยมดลูกกับการท้องเมนเพราะฉะนั้นคือการท้องเมนเนี่ยก็มีคนแอบรักแอบชอบนะลูกนะหญิงเนี่ยจะมีความรักความเสี่ยงการเสียตัวมากกว่าชาย